สวัสดีครับ นี่ ผมสั่งซื้อเคสแล้วก็ ไมค์จะเป็นตัวหุ้มไมค์นะครับ เพื่อตัดเสียงรบกวนนะครับ นี่ผมซื้อมาจากร้านใน ลาซาด้า นะครับ ในราคา 308 บาทนะครับ จะมี 2 ชิ้นนะครับผมแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ ชิ้นแรก โอ้โห ทำไมใหญ่อย่างนี้ครับ ผิดคาดนะครับ อันนี้มันใหญ่มากนะครับ โคตรใหญ่เลย สงสัยใช้ ผมคงใช้งานไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินนะครับ ป๊าดโถ อันนี้มันเอาใส่ไมค์อะไรครับนี่ เบ้อเร่อเลยนะครับ ใหญ่เกินครับอันนี้ ซื้อมาน่าจะเสียเปล่านะครับ น่าจะใส่ไมค์แบบ ไมค์ใหญ่ๆหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เบ้อเร่อเลย อันนี้คือคงใช้ไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินครับ โอเค อันนี้ผิดที่เราเองเราไม่ได้ดูดีๆนะครับ ว่าเราสั่งแบบไหนอะไรยังไง ป๊าดเธอ นี่ โอ้โห เคส gopro 8 Black แกะแบบนี้นะครับ มันจะมีลูกศรให้ ชี้อยู่นะครับ กดลงแล้วก็ ดึงขึ้น เดี๋ยวผมลอง ถอดให้ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมานะครับ ตัวนี้อุปกรณ์เสริมนี่ซื้อมา แต่ซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วครับ รอบนี้รีวิวให้ดูแค่2ตัวแล้วเพราะว่าผมซื้อมาแค่2ตัว ใส่ยังไงเอ่ย ยังงงอยู่ว่าใส่ยังไง อ๋อ กดลงนะครับ กดลง อ๋อ กดตรงนี้ลงนะครับ กดตรงนี้นะครับ กด แล้วก็เอา กล้องใส่ แล้วก็ปิด อ๋อ ต้องเอาฝานี้ออกด้วยนะครับ เดี๋ยวกัน เอาฝาออกก่อนนะครับ ฝานี้จะไม่ใช้นะครับ จะเอาออกเลยนะครับ เราก็แกะออกอย่างนี้นะครับ ก็เอาใส่ไปใหม่นะครับ ปิด แล้วก็ ปิด อ๋อ นี่ไงครับ เป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ก็ ปิดยังไงครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ปิดไม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามาปิดยังไงนะครับ ผมปิดไม่ได้นะครับ มันติดตรงนี้ ติดตรงนี้นะครับ สรุปว่าปิด อันนี้ไม่ได้ ลองเสียบดูนะครับ ใส่ก็ อ๋อ นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่ ใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทำไมมันสร้างมาใหญ่มากเลย อันนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็หมุนออกไม่ได้ด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ออกได้อยู่นะครับ นี่ อันนี้ออกได้นะครับ อ๋อ นี่ไง เอาวงกลมนี้ออกได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ปิดได้นะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ ปิดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ เอาออกได้นะครับ โอ้ มีประโยชน์อยู่นะครับ ออกได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่ แข็งมาก ใส่ได้ไหมเนี่ย อันนี้จะใหญ่มากนะครับ ได้อยู่นะครับ ต้องข่มขืนเอา แรกๆอาจจะฝืดหน่อยนะ มันอาจจะไม่ใช่ของจริงนะครับ เราก็เลยแบบ ก็เลยยากหน่อยต้องใช้อันนี้ดันหน่อยนะครับ นี่ เข้าได้แล้วครับ นี่ไง ประกอบได้แล้วครับ นี่น่าจะใส่เลนส์ใส่อะไรได้อยู่นะ นี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เคสของ GoPro นะครับ แล้วก็มีสายสำหรับชาร์จแบตแล้วก็ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผมมารีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ